การเดินทางด้วยรถ Touring Adventure เนี่ยกำลังเป็นกระแสเป็นอย่างมากนะครับ แล้วก็ ในอดีตแล้วเนี่ยการที่เลือกจะใช้รถ Touring นะครับก็จะเป็นรถ Touring ที่มีขนาดใหญ่นะครับ1,000 ซีซีขึ้นไปนะครับเดินทางไกลๆนะครับ แต่ว่าต้องบอกเลยว่าณตอนนี้นะครับความนิยมกับรถ ขนาดไซส์กลางนะครับในสไตล์ touring เนี่ยก็ถือว่านิยมมากขึ้น เพราะว่าสะดวกสบายแล้วก็ตอบโจทย์การใช้งานที่ระยะสั้นและก็ระยะไกลได้อย่างครอบคลุม แล้วก็สะดวกสบายเรื่องน้ำหนักเรื่องภาระก็น้อยลงไปครับวันนี้นะครับผมอยู่กับอีกหนึ่งโมเดลครับที่น่าสนใจมากๆสำหรับแบรนด์อย่าง Ducati นะครับที่เป็นน้องใหม่ล่าสุดสาย touring นะครับนี่คือ Multistrada V2S ครับ อีกหนึ่ง touring ไซส์กลางที่ต้องบอกเลยว่าตอบโจทย์การใช้งานที่ครอบคลุมสุดๆนะครับมาดูกันว่าสมรรถนะความน่าสนใจหรือออปชันอะไรที่น่าสนใจบ้างนะครับเดี๋ยวเราติดตามชมครับ
นี่คือน้ำมันเครื่องที่คนญี่ปุ่นให้จากใจ เอเนออสให้คุณสนุกพุ่งไปในทุกเส้นทาง เอเนออสน้ำมันเครื่องชั้นนำจากญี่ปุ่นที่ให้คุณมากกว่าน้ำมันเครื่อง
ก่อนอื่นเลยนะครับ เรามาทำความรู้จักกับเจ้า Ducati Multistrada V2S รถคันนี้นะครับได้แรงบันดาลใจในการสร้างขึ้นมาจากพี่ใหญ่นะครับอย่างตัว Ducati Multistrada V4 นั่นเองนะครับเปลี่ยนในส่วนของออปชันนะครับแล้วก็หาจุดเด่นนะครับมาเป็นรถอีกหนึ่งทางเลือก touring คลาสกลางของทาง Ducati นั่นเองนะครับออกมา 2 เวอร์ชันนะครับจะเป็นตัวธรรมดา Standard นะครับแล้วก็ตัว S นะครับแล้วก็จะมีอีกสีหนึ่งก็คือเป็นสีเขียวนะครับ Storm Green นั่นเองนะครับทั้ง 2 เวอร์ชันมีความแตกต่างกันแค่จุดเดียวนะครับก็คือในเรื่องของระบบช่วงล่างนั่นเองนะครับรหัส S นะครับก็จะให้ในส่วนของช่วงล่าง Skyhook มานะครับเป็นช่วงล่างไฟฟ้านั่นเองนะครับปรับได้อย่างอัตโนมัติสำหรับเจ้า V2 ก็จะประมาณนี้นะครับในเรื่องของเจ้าดีไซน์นะครับนี่คือดีไซน์ใหม่ทั้งคันนะชุดสี fairing เนี่ยใหม่ทั้งหมดนะครับด้านข้างนะครับก็จะมีในส่วนของตัวดักอากาศนะครับดึงเข้าสู่ช่องขานะครับเพื่อลดความร้อนนะครับดวงไฟนะครับเป็น Full LED ทั้งหมดแล้วนะครับตัวเฟรมนะครับ fairing นะครับแชสซีทั้งหมดเนี่ยมีจุดศูนย์กลางอยู่ที่ตัวเครื่องยนต์ V2 บล็อกนี้นั่นเองนะฮะด้านหน้านะครับก็จะใช้แชสซีเนี่ยเป็นแบบ monocoque นะครับต่อด้วยโครงเหล็กนะครับด้านหลังที่เป็นแบบถักนะครับที่เป็น subframe นะครับแล้วก็ต่อด้วย swing arm ด้านล่างนะครับแล้วก็เชื่อมกับตัวโช้คหลังนั่นเองตัวเฟรมชุดนี้ก็ถือว่าไล่เบามาได้แบบสุดยอดเลยนะครับเบาลงไปถึง 18 กิโลกรัมและในส่วนดีไซน์ยังไม่หมดเพียงเท่านี้นะครับก็ให้ในส่วนของการ์ดแฮนด์นะครับที่ให้มาจากโรงงานเลยนะครับรวมไปถึงด้านหลังนะครับจะเป็นเบาะ2ตอนนะครับนั่งสบายมากนะครับพอขับขี่แล้วจริงๆเนี่ยรถมันรู้สึกควบคุมง่ายขึ้นเพรียวบางลงเป็นอย่างมากนะครับ riding position นะครับวันนี้ก็จะนั่งขับเป็นส่วนใหญ่นะครับด้วยตัวถังที่ไม่ได้มีขนาดใหญ่มากถังน้ำมันขนาด 19 ลิตรนะครับนั่งสบายๆนะครับแล้วก็ยื่นมือจับแฮนด์ได้ไม่ต้องก้มลงไปมากวันนี้ผมขับขี่น่าจะประมาณเกือบ300กว่าโลนะครับถือว่ารถเนี่ยนั่งสบายเลยสอบผ่านเลยครับตัว Standard ครับ V2 ธรรมดานะครับมีน้ำหนักอยู่ที่199ไม่รวมน้ำมันนะแต่รวมของเหลวในรถและตัว S ครับ202กิโลกรัมเท่านั้นน้ำหนักเท่านี้นะฮะผมบอกเลยว่า comfort จะเข็นจะย้ายเดี๋ยวผมเข็นให้ดูเลยดีกว่าพูดแล้วก็ทำ อย่ามัวแต่โม้อย่างเดียวใช่ไหมนี่เข็นให้ดูเลยเนี่ย ผมไม่ต้องทำเลยแหละ ปกตินี่คือโอ้โห เข็นแล้วเข็นอีกออกแรงแล้วออกแรงอีกใช่ไหมแต่นี่คือสามารถเข็นได้สบายๆและอีกหนึ่งจุดนะครับมีการเพิ่มเติมแล้วก็ปรับเปลี่ยนขึ้นมานะครับชิวหน้านะครับปรับระดับแบบ manual นะครับเหมือนตัว V4 เลยดึงง่ายๆปึ้ง กดลงปึ้งมีอีกหนึ่งจุดนะครับที่เขาเสริมขึ้นมาครับตรงนี้ครับเป็น Air Reflector นะครับป้องกันนะครับลมนะครับที่วิ่งมุดเข้ามานะครับปะทะตัวผู้ขับขี่นั่นเองนะครับไฟท้ายนะครับเขาก็มีเทคโนโลยีนะครับในส่วนของไฟ Emergency นั่นเองนะครับสมมติถ้าเรามีการเบรกกระทันหันเบรกฉุกเฉินเบรกหนักๆนะครับตัวไฟท้ายรวมไปถึงไฟเลี้ยวทั้งซ้ายทั้งขวาเนี่ยจะกระพริบพร้อมกันนะครับเพื่อเป็นการเตือนให้รถคันข้างหลังเนี่ยรู้ว่าเราเบรกฉุกเฉินนั่นเองตรงนี้ก็เป็นเทคโนโลยีที่ให้มาด้วยนะครับและอีกหนึ่งฟีเจอร์นะครับ Ducati Coming Home Light นะครับนั่นคือไฟหน้านะครับสามารถเปิดทิ้งไว้แบบรถยนต์ 30 วิไฟจะดับลงด้วยตัวเองและหน้าจอเรือนไมล์นี้นะครับก็สามารถเชื่อมในส่วนของสมาร์ทโฟนได้นะครับแล้วก็สามารถเล่นเพลงได้เปิด Navigation ได้นะครับเป็นแบบ Turn by Turn นั่นเองนะครับการเชื่อมต่อโทรศัพท์นะครับก็ต้องซื้อเพิ่มนะครับสำหรับออปชันตัวหน้าปัดเรือนไมล์ชนิดนี้นะฮะประเด็นในเรื่องดีไซน์เนี่ยโหผมพูดไปแล้วเกือบจะทั้งหมดรอบคันแล้วนะฮะแต่ว่าหัวใจหลักสำคัญมันคือขุมพลังใหม่ล่าสุดรหัส V2 นะครับตัวนี้เป็นเครื่องยนต์สูบ V 890 cc นะครับระบายความร้อนด้วยน้ำนะครับแล้วก็มีในส่วนของวาล์วแปรผันนะครับเป็น Intake Variable Timing นะครับใส่เข้ามาทำให้เครื่องยนต์เนี่ยมีความ smooth มากยิ่งขึ้นนะครับในรอบต่ำแล้วก็ขับขี่ได้อย่างประหยัดน้ำมันนะครับแรงม้าที่ให้มานะครับสูงสุดอยู่ที่115 แรงม้าที่ 1750 รอบนั่นเองนะครับส่วนแรงบิดอยู่ที่ 92 นิวตันเมตรที่ 8,250 รอบนะครับและเครื่องยนต์บล็อกนี้นะครับก็จะมีเอกลักษณ์ในเรื่องของการที่ว่ามีแรงบิดเนี่ยมาไวขึ้นนะครับตั้งแต่รอบกลางรอบต้นเนี่ยทำได้ดีเลยนะครับแรงปลายเนี่ยวิ่งได้เหลือๆสบายๆนั่นเอง top speed ที่ผมทำได้ในทริปนี้เนาะเราไม่ได้ตั้งใจทำด้วยเพราะว่าเงยหน้ามาอีกทีก็อยู่ในมือแล้วนะฮะก็คือ 187 กิโลเมตรต่อชั่วโมงนั่นเองนะครับความเร็วยืนพื้น 120 130 140 ทำได้สบายๆเร่งแซงมีให้ใช้คาดว่านะครับความเร็วสูงสุดเนี่ยที่ทำได้มากกว่า 200 บวกๆแน่นอนแน่นอนครับเครื่องยนต์ที่มีความฉับไว เฉียบพลันนะครับก็ต้องบอกว่าต้องมาพร้อมกับเทคโนโลยีนะครับจากรถรุ่นพี่อย่าง Multistrada V4 เนี่ยลงมาไว้ใน V2 เนี่ยแบบแทบจะก๊อปวาง 100% เลย ไม่ว่าจะเป็นในส่วนของ Low RPM นะครับที่ช่วยในส่วนของการที่ประคองในส่วนของรอบเครื่องยนต์นะครับในรอบต่ำนั่นเองนะครับทำให้เครื่องยนต์เนี่ยไม่ดับนั่นเอง รวมไปถึง Ducati Traction Control นะครับที่สามารถปรับได้ถึง 8 ระดับ แล้วก็มีในส่วนของตัว Power นะครับแบ่งมาเป็นทั้งหมด 4 โหมดนะครับจะเป็น High Medium Low แล้วก็ Off Road นั่นเอง แล้วก็ถัดมาก็จะเป็น Engine Brake ได้ 3 ระดับนะครับรวมไปถึง ABS ก็ปรับได้ 3 ระดับนั่นเองนะครับโหมดการขับขี่ทั้งหมด 5 โหมดนั่นเองนะครับเริ่มจาก Sport นะครับ Touring แล้วก็ Urban นะครับแล้วก็ Enduro แล้วก็ Wet นั่นเองนะฮะต้องบอกว่าโหมดการขับขี่เนี่ยก็จะมีการ setting ค่าต่างๆมาแต่ละโหมดเนี่ยมามากพอสมควรแล้ว แต่ว่าถ้าคุณอยากปรับอย่างละเอียดอีกนะครับก็แค่คลิกเข้าไปนะครับปรับรายละเอียดต่างๆได้นะครับค่าต่างๆในโหมดนั้นๆนั่นเองนะครับหัวข้อถัดไปนะครับนั่นก็คือในส่วนของช่วงล่างนะครับด้านหน้าเนี่ยที่ให้มานะครับก็จะเป็นหัวกลับนะครับ upside down ขนาดแกน 45มิลลิเมตรนะครับส่วนด้านหลังนี่ก็จะเป็นโช้คเดี่ยวทำงานร่วมกับ swing arm เนาะก็มีระยะยุบอยู่ที่ 170มิลลิเมตรนะครับทั้งด้านหน้าด้านหลังเลยช่วงล่างนะครับจากแบรนด์มาโชกี้นั่นเองนะฮะไว้ใจได้แน่นอนนะครับ suspension ชุดนี้นะฮะมีโหมดให้ปรับอยู่ที่ประกับด้านขวามือนะครับปรับได้ทั้งหมด 3 โหมดนะครับ1เลยคือ Dynamic 2 คือ Comfort และ 3 คือ Low Grip นั่นเองนะครับทั้ง 3 โหมดนี้นะครับคุณยังสามารถเข้าไปปรับ Preload ได้อย่างละเอียดนะครับเป็นแบบผู้ขับขี่1คนนะครับผู้ขับขี่2คนผู้ขับขี่2คนพร้อมสัมภาระผู้ขับขี่1คนพร้อมสัมภาระหรือผู้ขับขี่2คนพร้อมสัมภาระรวมไปถึงสุดท้ายเลยก็คือ Auto Leveling นะครับก็คือระบบช่วงล่างเนี่ยเขาสามารถวัดค่าน้ำหนักต่างๆ แล้วเขาก็สามารถ set rebound ของคุณให้มันลงตัวได้เลยนะครับแบบอัตโนมัตินั่นเองนะครับมันมีอยู่ช่วงนึงที่มันเป็นหลุมเนาะเราอยากได้โช้คที่มัน comfort ขึ้นดูสบายกว่านี้แล้วก็เลือกตัวโหมดของตัวระบบ suspension นั้นนะครับถัดมานะครับระบบเบรกนะครับด้านหน้าก็จะเป็นแบบดิสคู่นะครับขนาดจาน 320มิลลิเมตรนะครับทำงานคู่กับคาลิปเปอร์แบบ Radial Mount Brembo M4 นั่นเองนะครับทั้งหมด 4 ลูกสูบนะครับส่วนด้านหลังก็จะเป็นดิสเดี่ยวขนาด 265มิลลิเมตรนะครับทำงานคู่กับคาลิปเปอร์จาก Brembo เช่นเดียวกันนะครับ2ลูกสูบนั่นเองนะครับและมาพร้อมกับระบบ ABS ปรับได้ถึง 3 ระดับนะครับและที่สำคัญครับชุดบนนะครับทั้งมือคลัตช์และมือเบรกนะครับจาก Brembo คลัตช์เนี่ยเป็นคลัตช์น้ำมันถัดมาที่วงล้อนะครับวงล้อเป็นวงล้อแม็กนะครับอลูมิเนียมนะครับด้านหน้านะครับมีขนาดอยู่ที่ 19 นิ้วนะครับส่วนด้านหลังก็เป็น 17 นิ้วนั่นเองมาพร้อมกับยางนะครับเป็น Scorpion Trail 2 นั่นเองนะครับด้านหน้านะครับก็อยู่ที่ 120/70 ขอบ 19 นะครับส่วนด้านหลังจะเป็น 170/60 ขอบ 17 นั่นเองนะครับตัวนี้นะครับมันเป็นยางกึ่งนะครับแต่ก็จะเน้นขี่ทาง on-road ซะมากกว่านะฮะสำหรับยางชุดนี้การขับขี่เนี่ยวันนี้เนี่ยถือว่าหนึบเอาอยู่สบายใจมากๆนะครับ feeling ช่วงล่างไม่ว่าจะเป็นโช้คหรือว่าเบรกแล้วก็ยางเนี่ยทำงานได้ค่อนข้างยอดเยี่ยมเลยทีเดียวนะฮะในส่วนของประกับทางด้านซ้ายมือนะครับปุ่มควบคุมนะครับที่เป็นจอยนะครับและใช้งานเนี่ยสะดวกมากนะครับปุ่มโหมดอยู่ด้านบนนะครับแล้วก็มีระบบ Cruise Control นะครับมาให้ด้วยนะครับอีกหนึ่งไฮไลท์นะครับจอสี TFT นะครับขนาด 5 นิ้วที่บอกข้อมูลครบครันเลยนะฮะการเข้าไป setting เนี่ยมันบอกค่าในการเข้าไป adjust ในส่วนของต่างๆไม่ว่าจะเป็น traction หรือว่าเป็น suspension ต่างๆเนี่ยมันจะขึ้นเป็นกราฟิกให้เห็นบนหน้าจอเลยนะครับยอดเยี่ยมมาก แล้วก็ยังมีในส่วนของช่องชาร์จไฟนะครับ USB Type A นะครับที่ด้านซ้ายมือนะครับของคอนโซลตรงนี้ และยังมีอีกหนึ่งฟังก์ชันนะครับจุดยึดปี๊บสัมภาระนะครับสามารถเคลื่อนย้ายได้นะครับช่วยในเรื่องของ balance ตัวรถนะครับตอนที่มีสัมภาระนะครับ การใช้งานวันนี้นะครับความรู้สึกเป็นอย่างไรบ้างนะครับ ก็ต้องบอกว่าตัวรถเนี่ยมีการควบคุมที่ควบคุมง่ายนะครับระยะรถเนี่ยไม่ได้กว้างจนเกินไป เพราะฉะนั้นรถคันนี้สามารถใช้ได้ทุกวันนะครับไม่ว่าจะในเมืองหรือว่าออกมาเดินทางนอกเมืองนะครับออกมานอกเมืองแล้วนะครับมีพื้นที่ให้ใช้พละกำลังของเครื่องยนต์เนี่ยก็ได้ลองโหมดต่างๆนะครับก็ตอบสนองได้เป็นอย่างดีเลยนะครับตัวคันเร่งเนี่ยก็เป็นคันเร่งไฟฟ้าแล้วนะครับตอบสนองได้ดีเยี่ยมเลยนะครับรวมไปถึงเทคโนโลยีต่างๆเนี่ยไม่ว่าจะเป็น traction หรือ engine brake ต่างๆเนี่ยมันก็ทำให้การขับขี่เนี่ยมันปลอดภัยมากยิ่งขึ้นนะครับพอออกมาขี่นะครับบริเวณเส้นทางชนบทแล้วนะครับก็จะมีโค้งให้เล่นรถเนี่ยสามารถพลิกผิวเลี้ยวรถได้ค่อนข้างดีนะครับเข้ามาพร้อมกับเทคโนโลยี IMU นะครับทำงานร่วมกับ ECU นะครับกับพวกระบบอิเล็กทรอนิกส์ต่างๆเนี่ยมันทำให้การเข้าโค้งเปิดคันเร่งเนี่ยทำได้อย่างมั่นใจขี่รูปแบบของออฟโรดนะครับต้องบอกว่ามันขี่ออฟโรดได้นะครับพอประมาณเลยนะครับในเรื่องของข้อสังเกตแล้วกันเป็นจุดที่ผมพลาดบ่อยๆนะครับเพราะว่าผมไปกดไฟเลี้ยวนะมันอยู่ใต้ปุ่มกดทางประกับซ้ายมือ แล้วมันอยู่ใกล้กับตัวแตรไปหน่อยนึงสำหรับผมคันนี้นะครับสามารถเดินทางได้เอาจริงๆรอบโลกแล้วแหละวิ่งกับพี่ใหญ่ได้จะเครื่องพันเครื่องอะไรนะครับเพราะว่าความเร็วเขามีให้ใช้เหลือๆอยู่แล้วนะครับช่วงล่างอัจฉริยะจริงๆนะครับผมชอบมากๆ เจ้ารถคันนี้นะครับก็สงวนราคาความคุ้มค่าตัว Standard ครับ V2 นะครับธรรมดานะครับเริ่มต้นที่ 649,000 บาทนั่นเองนะครับส่วนตัว S นะครับที่ผมขี่มาวันนี้ก็อยู่ที่ 729,000 บาทนั่นเองนะครับและส่วนสี Storm Green นะครับก็จะอยู่ที่ 739,000 บาทนั่นเองคุ้มค่าแน่นอนครับอีกหนึ่งทางเลือกนะครับของพ่อบ้านใจกล้านะครับที่อยากจะออกไปซ่าและหาโลกใบกว้างนะครับ จัดเลยครับ และนี่คือ Ducati Multistrada V2S ครับ